สวัสดีครับทุกท่านครับพบกับช่อง YouTube ครูจัดให้ฟรีสไตล์นะครับห่างหายไปหลายวันนะครับ เพราะว่าไม่มีเวลาเลยนะครับ ก็อย่างว่าแหละ มีเวลาก็มาถ่ายนะครับ ไม่มีก็ไม่ได้ถ่ายนะครับวันนี้วันที่ 7 สิงหา 2568 นะครับนะวันนี้พามาที่ทุ่งนานะครับของ คุณแม่นะครับ ทุ่งนาบ้านหัวช้างนะครับตำบลหนองแคอำเภอราศีสไลด์จังหวัดศรีสะเกษนั่นเองนะครับ เนี่ยครับก็ตามที่เห็นฝนก็ทิ้งช่วงตามเคยนะครับ นี่แหละครับ ทุ่งนาที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นมรดกของคุณแม่นะครับนะ ก็ ครั้งที่แล้วก็ถ่ายของ ที่มามรดกคุณพ่อไปครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมานาไกลหน่อยอันนี้ห่างจากบ้านประมาณสัก กี่กิโล5 ถึง 6 กิโลได้นะครับอาจจะไม่ถึงประมาณ 3-4 โลหรือเปล่าไม่แน่ใจช่างมันเถอะแต่เอายังไงก็คือว่าไม่ถึง 5-6 กิโลเนี่ยไม่ถึงแน่นอน น่าจะอยู่สัก3-4ไหมนะครับไม่เกิน5แล้วกันอ่ะอย่างนี้แล้วกันนะครับนี่ครับ ก็ตัดใบไปแล้วนะครับ ตั้งแต่ครั้งที่พามาชม แล้วก็บอกไปว่าน้องเป็นคนตัดกับทีมงานนะครับ นี่ครับข้าวตัดใบมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นชังตอ เห็นตอแล้วมียอดขึ้นมานะครับ พี่น้องเห็นอยู่นี่ก็คือดินที่แห้งแล้งนะครับฝนทิ้งช่วงนานเหลือเกิน นี่เห็นไหมให้ดูนี่ ฝนทิ้งช่วง มาก็ มาแบบ มาตก น้อยๆตกไปปล่อยๆตกพอแบบมีความชุ่มฉ่ำไม่มีความที่จะพอจะขังน้ำได้เลยนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมก็เนี่ยแบบที่เห็นนี่แหละ ปุ๋ยก็หว่านไม่ได้เนื่องจากว่าดินมันแห้งนะครับดินมันแห้งก็จะไม่รู้จะหว่านไปยังไงนะครับ รอเขากรมอุตุนิยมบอกว่าวันที่ 12 สิงหาฝนจะตก แต่ก็จริงไหมก็ต้องรอดูนะครับ อันนี้พอมีน้ำบ้างก็เลยใส่ปุ๋ยไปนะครับ น้องชายก็มาใส่ เอาปุ๋ยมาใส่ให้นะครับ ว่าตอนนี้ผม ยุ่งอยู่กับลูกกับอะไรเยอะมากมายนะครับนะ พอโตขึ้นหน่อยก็เริ่มยาก แต่ถ้าโตขึ้นกว่านี้ก็คงจะง่ายขึ้นนะครับ หวังว่าอย่างนั้น นะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศ อันเขียวๆนี่ก็จะโดนปุ๋ยบ้าง อันที่เป็น สีออกเหลืองๆก็จะไม่ค่อยโดนนะครับ อันนี้คือหว่านไม่ทั่วพูดง่ายๆ แต่ด้วยความที่ ตอนนี้จะเอามาหว่านได้ไหมมันไม่ได้อะตอนนี้มันไม่มีน้ำเลยนะครับ น้ำไม่มีเลยในทุ่งนาตอนนี้ แห้งไปหมดนะครับ แต่ก็ต้องทำไงก็ไม่ได้นะครับ หลายๆคนเขาก็ยังไม่ได้หว่านนะ เพราะว่ามันหว่านไม่ได้ บางคนเขาก็ปล่อยไปก่อน แต่คุณแม่ผมเขารีบไปหน่อย เพราะว่าเขารีบตามคนพูดมา <laughs> คนอื่นพูดว่าไปใส่ปุ๋ยไปใส่ปุ๋ยพอมีน้ำมาไปใส่ได้แล้วอะไรแกก็จะเป็นคนอย่างนั้น แกไม่ค่อยดูว่าอะไร <laughs> อะไรมันควรจะเป็นไปตามกาลนะครับ ก็อย่างนี้ ตอนที่แกมาใส่ปุ๋ยนะน้ำมันไม่เยอะนะครับ มีน้ำอยู่บ้างนะก็ไม่เป็นไรก็ใส่ไปครับ แต่ว่าเนี่ยแหละมันไม่ทั่วมันก็เป็นอย่างนี้ ถ้าจะมาใส่อีกมันก็ตอนนี้มันไม่ได้อะสิ เนี่ย จนจะตายอยู่แล้วข้าวนะครับฝนมันทิ้งช่วงจนจะโอ้นะครับ นี่เห็นไหม จนมันจะแย่อยู่แล้วนะ <laughs> เนี่ยติดกับโพนหรือคูนานี่นะครับ แห้งแล้วนะครับเห็นไหมแห้งจนข้าวหัวงอกแล้ว ข้าวหัวงอกข้าวจะตายแล้ว ตอนนั้นก็พอดีหน่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวจะถ่ายไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อยๆแล้วกัน เพราะว่าพอมีคลิปออกอากาศเลี้ยง YouTube ไว้ด้วยหน่อยทำงานให้เขาหน่อยทำงานให้พี่ YouTube ก่อน เพราะว่าไม่ค่อยมีคลิปแล้วเดี๋ยวงานไม่ค่อยจะเดิน เพราะว่าปกติช่องก็จะไม่เดินอยู่แล้วนะครับคนก็ดูน้อยอยู่แล้ว แต่ก็ทำไปครับใจรัก เนี่ยครับเท่าที่เห็นนี่ก็แห้งแล้งนะครับ เห็นไหมต้นข้าวก็ไม่โตไม่แตกกอนะครับ ดูของฝั่งนู้นเขามีแตกกอนะ เหมือนนาเขาจะขังน้ำกว่า หรือยังไง ไม่น่าจะเกี่ยว แต่น่าจะเป็นเพราะว่าปัจจัยดินหลายๆอย่างนะครับ แต่ของเราก็ประมาณนี้เดี๋ยวดูฝั่งนี้ให้จบก่อนก็แล้วกัน นี่ครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ที่เห็นนี่นะครับ มันก็เนี่ย อันนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่อะไรเลยนะ เพราะว่าไม่มีน้ำนี่จะใส่ไปทำไมนะครับ นี่ครับก็ฝนก็ไม่มาเลยท้องฟ้าโล่งเห็นไหมวันเมื่อวานกับวันไหนนะเมื่อวันจันทร์ร้อนมาก ร้อนจนไม่รู้จะพูดยังไงเห็นไหมนี่ท้องฟ้าวันนี้พอดีมีเมฆหน่อยเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยโหแย่มากวันอังคารยิ่งร้อน แล้วก็พอมาเมื่อวานก็ดีหน่อย มีเมฆมีอะไรที่มันทำให้ครึ้มๆบ้างนะครับมาดูฝั่งนี้บ้างทีนี้ฝั่งนี้มันก็มีเขียวมีอะไรบ้างแหละแต่ถ้าเราไม่ตัดมันก็จะเป็นเหมือนฝั่งนู้นแหละใช่มันก็จะเป็นต้นใหญ่ๆเหมือนฝั่งนู้นแหละอันนี้ขนาดตัดนะเนี่ยขนาดตัดยังขึ้นมาสูงเลย ปีที่แล้วก็อย่างนี้แหละ ตรงนี้จะสูงมาก สูงมากเป็นไงดีไหมส่วนผมว่าไม่ดีเนี่ยปีที่แล้วตรงนี้ล้มนะฮะขนาดว่าตัดใบไป2 รอบ มันก็ยังสวยปีที่แล้วนะแต่ปีนี้ ก็ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าน้ำไม่มี น้ำน้อยนะครับนี่ปี ที่แล้วตรงนี้ก็ล้มนะครับผลผลิตก็ค่อนข้างได้น้อยบางต้นข้าวก็ลีบเพราะว่ามันงามจัดมันสวยมากเกินไป นะครับจะพาเดินชมครับเนี่ยข้าวตัดใบก็จะ มีความสม่ำเสมอกันอย่างนี้แหละพี่น้องนะเห็นไหม นี่สม่ำเสมอกันดีนะแต่สีอย่าไปดูสีมันอาจจะเหลืองบ้างเขียวบ้างเนื่องจากว่า เราใส่ปุ๋ย ไม่พอ นะครับเห็นไหมถ้าเปรียบเทียบกับของลุง เนี่ยของลุงมันก็จะสูงแล้วก็จะไม่เท่ากันไม่เสมอกันนะครับ เนี่ยแต่ของเรามันจะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยมันถอดยอดขึ้นมาใหม่มันก็จะเท่ากันเสมอกัน ถ้าถามผมเนี่ยว่าเป็นยังไงผมว่าสวยอยู่นะเห็นไหมมันก็ต้นเสมอกันสวยดีของเรา แต่ด้วยความที่เขาขาดน้ำแค่นั้นเองนะครับน้ำไม่มีเลยนะครับ ก็ต้องรอต่อไปทำนากับธรรมชาติ นะครับกับธรรมชาติก็เช่นนี้ธรรมชาติรอฟ้ารอฝนนะครับรอฟ้ารอฝนว่าจะตกมาเมื่อไหร่ นะครับจะตกตอนไหนนี่ครับ ก็ต้องรอกันต่อไปนะครับ เดี๋ยวเดินพาเดินไปชมด้านบนหัวนาบ้างเดินไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อยแล้วกันนะครับ อาจจะไม่ได้เจาะจงต้นข้าวนะครับ นี่แหละทุ่งนาข้าวหอมมะลิของ บ้านผมนะครับภาคอีสานของเรานะครับ ในช่วงนี้ชายแดนทาง ศรีสะเกษบ้านเราก็ แล้วก็อีสาน4จังหวัดก็ยัง สงบอยู่บ้างแต่ก็อาจจะมีการ ล้ำอะไรกันนิดๆหน่อยๆก็เจรจากันตามข่าวแล้วนะครับใครติดตามก็ติดตามผมก็ติดตามตลอดเพราะมันเป็นบ้าน เกิดผมเองนะครับ บ้านเราจังหวัดเรานะครับติดชายแดนเราก็ต้อง หมั่นเช็คข่าว ครับแล้วก็ ตอนนี้วันนี้วันที่7ก็เจรจาก็ขอให้เจรจา ราบรื่นไปด้วยดีเด้อ เนี่ยครับตรงนี้ก็จะเขียวสวยงามเป็นพิเศษหน่อย นี่เห็นไหมเนื่องจากอะไรเนื่องจากหว่านปุ๋ยได้พอเหมาะพอควรครับ ตรงไหนที่ไม่โดนก็ คือไม่โดนนะอย่างว่าแหละถ้ามาหว่านคนเดียว มันก็อาจจะไม่โดนได้นะครับอาจจะหว่านไปลืมไปนะครับผมก็ ทุกๆปีกับพระหว่านกับคุณแม่สมัยน้องชายยังไม่กลับมาอยู่บ้าน นะครับผมก็จะหว่านกับคุณแม่ก็จะ หว่านไปหว่านเหมือนกันนี่แหละหว่านไปหว่านไป <laughs> หว่านไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็รอลุ้นว่าตรงไหนมันเหลืองเนี่ยถ้ามันเหลืองอย่างนี้ ก็จะเอามาซ้ำครับเอามาซ้ำตรงที่มันเหลืองแล้วมันก็จะเติบโต เท่ากับเพื่อนของมันนะครับนะ เห็นไหม นั่นแหละคือการที่พวกเราทำนากันมา นะครับ ก็หลายๆคนก็ปีที่แล้วผมทำคลิปว่าทำนาขายข้าวได้เท่าไหร่ ก็มีคนมาคอมเมนต์ว่าไม่ได้ทำเอง อย่าพูดว่า เขาติดตามชีวิตผมจริงไหมอย่างนี้ผมก็ไปคอมเมนต์เขาว่าติดตามชีวิตผมจริงไหมเนาะนะถ้ารู้จากผมแล้วจะไม่พูดเลยเขาก็เงียบ เขาไม่ตอบมาก็แสดงว่าแล้วแต่เขานะครับแล้วไม่ใช่เรื่องของเรา เพราะว่าผมนี่รู้ตัวเองดี ผมทำนามาตั้งแต่ผมย้ายกลับมาจากนครสวรรค์และก่อนหน้านี้ตั้งแต่เป็นเด็กมาโอ้ยสะพูดเลย ไถเอาอะไรนะเอาควายไถนาก็ยังเคยทำเองเลย นะครับทำเองได้หมดเลย นะแม้แต่ มัด ต้นกล้าถอนกล้า ดำนาเป็นหมดแหละนะครับ แล้วก็เป็นลูกชาวนาเนาะก็มัดข้าวก็เป็นนะครับ ไม่เห็นจะยากอะไร เราเกิดมาลูกชาวนาเนี่ย ดูมือผมนี่ ด้านหมดไม่เคยดีกับเขาเลย ปีนี้ดีหน่อย ไม่ค่อยได้ลงมีน้องชายมาช่วยบ้าง แต่ปีนี้ก็ต้องยอมรับว่าการทำนาเราปล่อยวางมากขึ้น ไม่ค่อยยึดติด เนี่ยอย่างของป้าแกก็ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะ ตรงนี้แต่แกใส่ตรงนั้นเขียวๆตรงนี้ไม่ได้ใส่แสดงว่า อาจจะใส่พร้อมๆกันเนื่องจากว่ารอน้ำช่วง น้ำตรงไหนมีก็อาจจะใส่อะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวพาเดินไปดูด้านบน เนี่ยตรงนี้ก็เหมือนกันก็จะเหลืองๆเขียวๆตามภาษามันเนาะ โอ้ยนี่ยิ่งแห้งครับ นี่มันพอมีน้ำหมอกบ้างในยามเช้าแหละ แต่ไม่มีหรอกนะน้ำ เห็นไหมไม่มีน้ำเลยนะครับ นี่ก็ เหมือนกัน นะครับ สภาพแวดล้อมในวันนี้ก็ประมาณนั้น นั้นก็ดูเอานะครับเดี๋ยวพาไปดูด้านบนเลยดีกว่า เดินไปอีกนิดนึงจะถึงต้นไม้ต้นนั้นแล้ว นะครับเดินถึงต้นไม้ต้นนี้ก็ค่อยถ่ายอีกทีครับผมโอเคไป นี่สิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ต้นหญ้าเพียบเลย นี่ต้นหญ้านี่เขียวๆนี่ไม่ใช่อะไรนะนี่ต้นข้าวเขียวๆนี่ ไอ้ต้นหญ้าพูดนี้ <laughs> เนี่ยต้นหญ้าเขียวๆต้นหญ้าหญ้าเยอะหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะอะไร น้ำมันไม่มีอะครับ นี่น้ำมันบ่มี ให้มาเผาอะไรเนาะนี่ น่าจะมาหาหนูบ่หรืออะไรนะ ตรงนี้ก็ โอ้ตรงนี้หนานะ หนาดีแต่ก็ตัดใบไปแล้วก็แสดงว่าต้นแข็งแรง ทำให้เขียวชอุ่ม อันนี้ก็ใส่ปุ๋ยไปแล้ว นะครับนี่สภาพ ต้นข้าวจะ เท่ากันนะครับเท่ากันไม่ตะปุ่มตะป่ำนะครับ ต้นข้าวจะมีความเท่าเทียมกันไม่ตะปุ่มตะป่ำแล้วก็ เห็นไหมครับดีนะ <laughs> ดีในของผมนะของพวกท่านไม่รู้ เนี่ยของลุงไม่ได้ตัดของลุงของป้าไม่ตัดก็จะเป็นลักษณะนี้ นะครับ หลายปีที่แล้วตัดให้แกเคยถ่ายคลิปรักษาโรค การเป็นอะไรนะการที่มันมีเพี้ยไฟหรืออะไรนี่แหละตอนนั้น มันก็แก้ได้นะตอนนั้นตัดให้แกก็ทำให้ข้าวสวยเลยนะครับ อันนี้ก็ทุ่งนาของผมเองกับคุณแม่นะครับนี่ที่กับน้องชายแหละยังไม่ได้แบ่งปันกันเลย เราทำด้วยกันไปครับไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อน เพราะว่าลูกกำลังเล็กอยู่ทำนาไม่เป็นกันหรอกโตขึ้นจะเป็นไหมก็ไม่รู้แต่ก็ต้องแบ่งให้เป็นมรดกเป็นทรัพย์สินให้เขา เขาจะเอาไปทำอะไรก็เรื่องของลูกๆเขาแต่ไม่ได้หัวซาละ ไม่ได้สนใจนะครับนี่แหละครับก็ ข้าวตัดใบของผมทุ่งนาข้าวหอมมะลิในปีนี้ก็ถือว่า พอใช้ได้ ถ้าจะให้ดีกว่านี้ มีน้ำมีฝนรับรองว่าดีแน่นอนนะครับเนี่ยถ้ามีน้ำมีฝน ตกลงมานะครับก็คงจะดีไม่น้อยนะครับแต่ตอนนี้ก็ผลกระทบก็กันทุกคนแหละครับ ยกเว้นใครเขามีน้ำสูบใส่นะครับบางคนเขาสูบน้ำใส่ บางคนเขาก็มีน้ำติดคลองใส่แต่ผมมองว่าต้นทุนก็สูงขึ้นอีกแหละ เวลาคำนวณดูดีๆขายข้าวแล้ว ต้นทุนหักหรือยังค่าแรงเราหักใส่ด้วยนะไม่ใช่ว่า กำไรเยอะค่าแรงไม่มีเงินอย่าลืมนะเงินหมื่นสองหมื่นไม่ได้เยอะนะครับ ดังนั้นการทำนาก็ผมเองแหละคิดใหม่ นะก็เอาเท่าที่ได้เท่าที่ไหวแล้วก็ ทำไปนะครับผลผลิตได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นบางทีเราไปเค้นมาก ลงทุนเยอะนะจะบอกให้ เวลาเพิ่นได้เงินเพิ่นเคยจดไว้ไหมล่ะ ได้เงินกันมาจดไว้บ้างไหมอ้าวประมาณนี้เลยเด้อข้างบนหัวหน้า เดี๋ยวก็จะลงไปแล้วนะครับลงไปข้างล่างแล้วล่ะ นะครับก็พากันจดไว้หน่อยนะครับไถนาไปเท่าไหร่จ้างคนเท่าไหร่บางคนจ้างเขามาฉีดยา จ้างเขาใส่ปุ๋ยอย่างงี้คิดไว้บ้างไหมนะครับถึงจะไม่กี่ร้อยแต่หลายครั้งมันก็กี่พันล่ะ ข้าวราคาก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะครับ ต้นทุนมันมีทุกบาททุกเม็ด นะครับทุกอย่างมีต้นทุนดังนั้นแล้ว กำไรมันน้อยมากๆถามว่าทำนากันหลายเดือนเนี่ย มันคุ้มไหมนะครับแต่ส่วนตัวผมคุ้มในเรื่องของการมีข้าวไว้กินนะครับ เราทำแล้วเราก็ไม่อด เราก็มีข้าวไว้กินเวลาญาติพี่น้องมาก็ได้ฝากได้กันได้ฝากข้าวกันได้เป็นของฝากไป นะครับวันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีๆที่เกิดขึ้นนะผมว่าแต่ในเรื่องของทุนกำไรเนี่ย มันได้น้อยจริงๆนะครับมันไม่ใช่ว่าได้เยอะ ไม่เหมือนข้าวนาปังเขาปีไหนที่เขาทำกันแล้วเขาก็ปีที่แล้วเนี่ยเขาบอกเขาขายได้เป็นแสนก็ใช่ก็ข้าวนาปังไม่เหมือนนาปีนะ นาปัง3 เดือนเองนาปีตั้งกี่เดือนล่ะนี่ก็แห้ง ไม่มีอันนี้เลย นาปีมัน อาจจะลงทุนเยอะนะผมว่าแล้วก็ระยะเวลาปลูกมันนานก็เป็นข้าวหอมมะลิด้วย อ่ะเป็นว่าใครทำได้เยอะก็คือได้เยอะ แต่ส่วนผมทำก็ขายได้เยอะอยู่ แต่ว่าต้นทุน ผมเซ็นเขาไว้หมด ไม่ว่าจะเป็นการเซ็นการไถนา ไถหุดไถหว่านเซ็นหมดแหละนะครับปุ๋ยก็ยังเซ็นไว้เลยข้าวปลูกก็เซ็นเขาไว้นะพอขายข้าวได้ก็เคลียร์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 แล้วเหลือเท่าไหร่ก็คือเป็นของเรา เราก็ค่อยมาดูแลกันเอาทีนี้ในเรื่องระบบเงิน อันนี้ก็ให้ดูความแห้งแล้งกับหญ้าไปนะครับ นี่แห้งแล้งไปหมดนะครับนี่อ่ะโอเคนั่นแหละก็ทำนาก็ว่ากันไม่ได้แล้วแต่ของใครของมันบางคนเขามาคอมเมนต์เขาก็บอกว่า อย่าไปพูดอย่างนั้นทำนาไม่ได้กำไรอะไรอย่างเงี้ยเขาน่ะได้เขาว่าอย่างเงี้ยเขาได้ก็ได้ไป <laughs> ก็มันนาผมเนาะผมถ่ายเนี่ยก็สื่อถ่ายทอดในความคิดว่าเออเนี่ย มันก็มีต้นทุนอย่างนี้แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เก็บไว้กิน ไม่ได้ขายหมดเนี่ยใครจะไปขายหมดใช่ไหม <laughs> ให้หมดจะเอาอะไรกิน ซื้อข้าวก็กระสอบละเป็นพันเฮ้ยข้าวสารกระสอบละเป็นพันของเราทำแล้วก็เก็บไว้กินบ้างก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะไม่ใช่ว่าไปขายหมดแม้นแล้วเพิ่นขายหมดเพิ่นก็ว่าเพิ่นได้กำไรหลายนะครับ ขายหมดก็ได้ว่ากำไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยครับสองฝั่งก็จะความแตกต่างกัน นาที่ตัดใบกับไม่ตัดใบ ดังนั้นแล้วมันก็มีความแตกต่างกันอยู่นะครับ เห็นไหม ดีหน่อยมีคนมาตัดหญ้าคูนาเนาะเขาคงจะตัดไปให้วัวแหละนะครับ ก็ดีไปครับ ปีนี้ไม่ได้เลี้ยงวัวสบายใจมากๆ ไม่ต้องไปพะวง ไม่ต้องตื่นเช้า ไม่ต้องไปเป็นทาสของวัว <laughs> อ่ะโอเคในคลิปนี้ก็ประมาณนั้นแหละพามาชมทุ่งนานะครับ ในวันนี้นะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีคลิปก็บ่นไปพูดไปครับตามภาษานะครับ ตามภาษาครูวุฒิจัดให้ฟรีสไตล์ตามชื่อช่องว่าฟรีสไตล์นะครับ ถ่ายไปเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับนะถ่ายพอได้ถ่ายถ่ายพอได้ทำนะครับ เพราะใจรักครับผมนั่นแหละครับ ก็ในคลิปนี้ก็นี่แหละสองฝากฝั่งนะฮะฝั่งนี้ก็จะเป็นไม่ตัดใบ ฝั่งนี้ตัดใบนะครับดังนั้นก็จะมีความแตกต่างกันในเรื่องของความสูงนะครับ <laughs> และก็ตอนผลผลิตก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกที ผมจะพามาชม ถ้าใครไม่ได้ตัดปีหน้าอาจจะตัดสินใจตัด แต่ปีนี้เขาตัดเยอะนะปีนี้ มีคนไม่ตัดน้อยมากปีนี้ นอกจากว่าคนไม่มีเครื่องตัดหญ้าคนไม่มีเวลานะครับนะอ่ะในคลิปนี้นะ ผมครูจะให้ฟรีสไตล์ก็เอ่ยคำว่า สวัสดีนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปครับผมนะสนับสนุนใหม่นะ ช่วยดูคนละวิว <laughs> สักหน่อยก็ยังดีคนละนาทีก็ยังดีนะครับมาฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ ครับผมบ๊ายบายครับในคลิปนี้นะครับ เจอกันในคลิปต่อไป